ถือเป็นปฏิกิริยาตอบสนองทันทีภายหลังจากที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทุบโต๊ะขอถอนวาระโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มภายหลังจากคณะรัฐมนตรีถูกแบ่งเป็นสองซีกระหว่างฝ่ายที่เห็นด้วยกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยโดยฝ่ายเห็นด้วยให้เห็นชอบโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มประกอบด้วยพรรคพลังประชารัฐของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยส่วนฝ่ายไม่เห็นด้วยประกอบด้วยรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติรวมไปถึงพรรคประชาธิปัตย์และพรรคชาติไทยพัฒนาที่มีความสัมพันธ์อันดีกับเอกชนยักษ์ใหญ่ด้านคมนาคมขนส่งโดยนัยยะคือเป็นคู่แข่งกับผู้ชนะการประมูล หรือแม้แต่เนติบริกรวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายที่มีข่าวว่าอยากให้เห็นชอบไปก่อนแต่ยังไม่มีการเซ็นสัญญาพยายามฉายข้อกฎหมายให้เห็นว่าสามารถทำได้แต่บิ๊กตู่เลือกที่จะถอนวาระออกโดยให้เหตุผลว่ายังมีข้อถกเถียงกันอยู่ปฏิกิริยาที่ว่าคือปฏิกิริยาของพรรคพลังประชารัฐภายใต้การนำของบิ๊กป้อมผนวกกับปฏิกิริยาของพรรคภูมิใจไทยภายใต้การนำของอนุทินชาญวีรกูลหลังจากมีภาพนั่งรับประทานอาหารกลางวันภายหลังสิ้นสุดการประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาวาระดังกล่าวเพียงวันเดียวให้หลังปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาที่เหมือนต้องการจะส่งสารไปถึงคนบางคนที่พยายามจะขัดขวางโครงการดังกล่าวทั้งที่แสดงออกมาทั้งที่อยู่เบื้องหลังโดยเฉพาะบิ๊กตู่ที่ตัดสินใจให้ถอนวาระบิ๊กตู่คือคนที่รู้ว่าพรรคพลังประชารัฐและพรรคภูมิใจไทยสนับสนุนในเรื่องนี้เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่พรรคร่วมรัฐบาลตั้งใจจะผลักดันการถอนวาระออกทำให้โครงการเป็นหมันไม่ทันพิจารณาในรัฐบาลนี้จึงเหมือนการตัดรอนน้ำใจ ด้วยเหตุผลเพียงเพราะมีรัฐมนตรีคนอื่นคัดค้านก็อาจฟังได้เพียงแต่ว่าบิ๊กตู่รู้อยู่เต็มอกว่าคัดค้านเพราะเป็นห่วงเรื่องข้อกฎหมายหรือเป็นเพราะมีใครนอกห้องประชุมคณะรัฐมนตรีขอให้ช่วยคัดค้าน บิ๊กตู่ยังรู้ด้วยว่าเรื่องนี้มีเหตุผลทางการเมืองในแง่ของการคัดค้านเข้ามาเกี่ยวข้องโดยไปอ้างข้อกฎหมายและคดีในชั้นศาลปกครองสูงสุด การตัดสินใจถอนจึงกระทบกับความรู้สึกของพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะกับฝ่ายที่เห็นด้วยให้อนุมัติพรรคภูมิใจไทยเองย่อมต้องรู้สึกกว่าใครเพราะเมื่อไม่กี่วันมานี้เสี่ยโอศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเพิ่งจะถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการสั่งหยุดในช่วงที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์กำลังเปิดศึกใส่พรรคภูมิใจไทยจนทำให้สังคมตั้งข้อสังเกตว่ามีเบื้องหลังการเมืองอย่างอื่นหรือไม่ เพราะคนข้างตัวบิ๊กตู่เองนั้นสนิทสนมกับชูวิทย์มันก็ยากที่จะไม่ให้คิดได้ว่าไม่ได้เจาะจงจะเล่นงานพรรคภูมิใจไทยเมื่อถูกกระทำถึงสองครั้งความรู้สึกมันย่อมห่างเหินโดยเฉพาะกับพรรคภูมิใจไทยที่เป็นพรรคที่ทำให้เสียงระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้านมีช่องว่างมากขึ้นและยืนเคียงข้างบิ๊กตู่มาตลอดสี่ปีแต่กลับต้องมาเจออะไรแบบนี้มันไม่แปลกหากจะนั่งร่วมรับประทานอาหารกับบิ๊กป้อมคนที่ถูกมองว่าทำเพื่อน้องมาตลอดแต่สุดท้ายกลับเหมือนจะถูกน้องกระทำเพราะพรรคพลังประชารัฐและพรรคภูมิใจไทยตกอยู่ในภาวะเดียวกันนั่นคือคนที่ถูกกระทำภาพนี้จึงเกิดขึ้นคนที่ทำให้ภาพนี้เกิดขึ้นไม่ใช่ฝีมือใครแต่เป็นบิ๊กตู่เองมันเกิดขึ้นก็เพราะที่ผ่านมาชอบมองว่าพรรคร่วมรัฐบาลที่อยู่ด้วยกันทุกวันนี้ไม่กล้าไปไหนและเป็นของตายโดยลืมไปว่าสถานการณ์ของตัวเองนั้นก็ไม่สามารถมีของตายได้แล้วยิ่งต้องพึ่งเพื่อนด้วยภาพการกินข้าวระดับตัวหลักของพลังประชารัฐและภูมิใจไทยจึงเป็นการสะท้อนและตีความได้ว่าเกิดขั้วใหม่ทางการเมืองได้แน่